3ผ่านไปแล้วขั้นรถฟาร์มเราไม่ต่อที่รถฟาร์มนะฮะเราต่อที่คันที่4เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันนะฮะ เฮ้ย
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky.
และแจ็คกี้
The pressure blinded me, but now I see
ดูนะ
I'm not different from the
อุ้ยโอ้โหเว้ย เห็นแค่เงาๆรู้เลยว่าเท่
โอ้ยเบนซ์ว่ะ
เบนเหรอ
เฮียเบนซ์ว่ะเฮ้ยเบนซ์ปีกนกด้วยป่ะน่ะ
ล้อคาร์บอนด้วย
เฮีย เฮียสวยจัด เฮียคันนี้สวยจริง
แล้วดูไปมันเป็นรัสเซียด้วย ดูว่า
โอ้ยคันนี้เดือดแน่ คันนี้เดือดคันนี้เดือด ไอ้เฮีย คันนี้เดือดคันนี้เดือด
นี่ฮะโอ้โหคันแดงฮะ
คันนี้เดือดแน่
เดินฮะ
ขอหลอดหน่อยได้ไหมครับ
พร้อมกับ
100 ล้านมาแน่
อะไรนะครับผม
ขอหลอดหน่อยได้ไหมครับ
มาพร้อมกับป้ายทะเบียนของรัสเซียนะที่จะแถมให้กับรถตัวรถคันนี้ครับความพิเศษของมันนะเดี๋ยวเปิด โอเคครับเปิดแล้วมันล้มนะมา มันหนักหนักประตูมันหนักจริงๆนะ โอ้โหประตูปีกนกนะ แม่เรียกว่า butterfly door เอาอย่างนี้เลยก็ว่าได้คันนี้สวยจริงคันนี้สวยจริงหน้ายาวๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน สวยมากสวยมากสวยมากสวยทุกระดับเลยกับ Mercedes-Benz SLR ครั้งนี้ และมีโลโก้แมคลาเรนนะติดมาอยู่ด้านข้างด้วยนะติดไปอยู่ด้านข้างด้วยนะ ให้ feel ทั้งสองสัมผัสนะทั้งเบนซ์ทั้งแมคลาเรนนะคันนี้0 บาทฮะ ถ้าท่านพร้อมแล้วนับ3 2 1เริ่มครับผม
โนซอส 10M ครับ
วันนี้30ครับวันนี้30
ไก่มอนเฮด30 ล้านนะนี่ดิเริ่มมาแล้วอินเวส40 ล้านนะ ดับเบิลเอกับอินเวดเริ่มมีหน้ามีตาในสังคมขึ้นมาแล้วอะ
ล้านครับ
โนซอฟบอกเบานิดนึงขอ45 ล้านนะ นิดนึง45 ล้านเบาๆนับ1 45 ล้านเบาๆนับ2
โกอี42 ล้านครับเอ้ย46 ล้านครับ
อุ้ยมายังไงอ่ะ
นิ่มๆ
ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
มานิ่มๆ
ในงานประมูลแต่วันนี้เขามาแล้ว46 ล้านโคอีนับ2
โนซอฟ47 ล้านครับ
โนซอฟ47 ล้านนะ
วาเลน48ครับ
วาเลน48 ล้าน
โอโม50 ล้านครับ
โอโม50 ล้านนับ3
รวยว่ะ แก๊งใหม่แค่นั้นเลย
สุดเกิน
รวยจริงไอ้เหี้ย
โอโม50 ล้าน นับ4
ไดมอนด์เฮด60 ล้านครับ
ไดมอนด์เฮด60 ล้านนี่ผมไม่ฝาดป่ะวันเนี้ย
เดี๋ยวไปเที่ยวมันมา
วันนี้มันไม่มีจะอะไรตังค์จะกินแล้วนะมันเอาเงินจากไหนมา60 ล้าน โอ้โห นับ3อะ Diamond Head up 4 60 ล้านไม่ใช่ราคาหมู
ว่าน่าจบ60
และขอแสดงความดีนี่เพิ่งพูดครั้งแรกเลยนะ DMH Diamond Head มูลค่า 60 ล้าน Mercedes-Benz SLR McLaren ครั้งนี้ ครั้งนี้ อินเวด
61มาว่ะอินเวดตบไดมอนด์เฮดว่ะ
อินเวดครับนับสามไอ้ตัด Diamond Head นะนับสามอินเวด61 ล้าน นับสี่ และขอแสดงความดีกับอินเวดมูลค่า 61 ล้าน นับครั้งนี้
ถ้ามีแซวคันไหนก็บอก
ครั้งนี้
บอก
และครั้งนี้ มีไหมฮะ10,000 10,000มีไหม ครั้งนี้5 ยินดีและอินเวดนะเลขกระเป๋า 51 ครับผม ปิดไปที่ 61 ล้านนะสำหรับ Mercedes-Benz SLR McLaren นะ Edition นะครับผมแม่ ยอดสุดยอด โอ้ Diamond Head จะได้อยู่แล้วฮะ ไปพลาดไปยอมแพ้ที่1 ล้านนะ ก็เลยเสร็จอินเวดไปเลยอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่าห้ำหั่นนะ ดูเดือดจริงๆนะการประมูลครั้งนี้ฮะแค่ไม่กี่คันก็ล่อไปเกือบ200 ล้านแล้ว เกือบ200 ล้านแล้วโอ้โหสี่คันเท่านั้น สี่คันเท่านั้นเกือบ200 ล้านแล้ว แม่ คันที่5พร้อมแล้วเช่นเดียวกันเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะทุกท่านใครที่รู้ตัวยังไม่ได้ใช้เงินยังไม่กู้เงิน อย่าลืมไปหากู้ได้เลยนะตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วคันที่5กูก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันไปรับชมพร้อมๆมันได้เลยฮะ
อุ้ย
เฮ้ย ก๊อฟอันที่กูรอคอย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาดี
86ป่ะ86หรือ PR 86ป่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะทำไมชุดแต่งมาได้นี่
เฮ้ย
กันล้อได้ด้วยนะ
เห็นท้ายจางๆเห็นท้ายไม่ค่อยชัด และ
อุ้ย GR
อะไรอ่ะ GR อะไรอ่ะ
ยาริสไม่ใช่เลยไอ้เหี้ยใช่หรอไม่ใช่
โอ้โหนี่ ยา86เหรอ
86เหรอ
โอ้แล้วดูดิ
เหี้ย
ดูกันโอ้โหดูการเสนอของเขาที่การเตรียมของเขาดิโอ้ย มันจะสวยไหมนะ
สวยจัด
มันจะไม่เหมือนใครไหมนะ โอ้โหแล้วไฟกับเป็นญี่ปุ่นโอ้ย และนี่คือโตโยต้า GR86 อะ2023มา
Liberty Walk ด้วยเหรอวะ
Liberty Walk ด้วยสำนักแต่งมาแล้วฮะ Liberty Walk ฮะ โอ้โหและคันนี้ พวงมาลัยขวาด้วย โอ้โหผมบอกเลยที่สำคัญนะฟังก่อนโคตรดีรถคันนี้แต่งได้โคตรเยอะอะ เอาไปแต่งเอา Liberty Walk ออกก็ได้เอาชุดแต่งนี้ออกก็ได้เอาสำนักนี้ออกก็ได้ จะไปแต่งอะไรก็ไปลองแต่งเอาเองแต่ต้องเป็นเจ้าของก่อน
กูอยากได้คันนี้เลย
และคันนี้โอ้โหมาอีกแล้ว ผมบอกเลย ทางสายเอเชียมานี่ผมบอกไม่แพ้ใครนะ และปีใหม่ล่าสุดด้วย
ไม่มันแต่งได้เยอะครับมันเอาออกได้โป่งอ่ะ
โอ้โห
แต่มีโป่งมันก็ดีนะยิงล้อไม่ค่อยโดน
พร้อมแล้วเปิด10 ล้านเลยคันนี้แรงจริงๆมีไม่เยอะตอนนั้นพร้อมแล้วนับ3 2 1เริ่มมา
JK 20ครับ
JK 20 ล้านนะ
รีบประมูลกันแค่นี้อย่าประมูลเลยดีกว่าน้องเฮีย เปิดไม้แรกให้เขาแล้วไม้ต่อไปนั่งดูอ่ะไอ้สัตว์
10 ล้าน45 ล้านเบิ้ม
ไดมอนด์เฮด70ครับ
หูย
ฮะ
ไดมอนด์เฮด70 ล้าน นับสอง
เหี้ย
เอาดิ คันนี้บังบอลบอกว่าขอนะ ขอเถอะบังบอลขอเถอะ70 ล้านคันนี้แรงจริงๆแต่เขาจะให้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะสายญี่ปุ่นคนรักรถญี่ปุ่นพวงมาลัยขวาเยอะเหลือเกิน70 ล้านไดมอนด์เฮดนับ3 70 ล้านไดมอนด์เฮดนับ4และผมบอกเลยถ้าใครได้คันนี้ไป
โคอี71 ล้านนะ
นี่ไงฮะ บอกแล้วโคอี71 ล้านโอโม่75 ล้านนะ
ไดมอนด์เฮด80ครับ
80 ล้านที่ DMH
โคอี 81
นับ 3อะ
เฮียเซ็นมาว่ะ
ที่โคอีอะ
เฮียเซ็นมาไอ้สัตว์
หายใจในหน้ากาก
เราติ่มไปเลยอะ
เท่าไหร่ตอนนี้ต้องเรียบลิ้นแฮกแฮกแฮกแล้วครับตอนนี้81 ล้านโคอีนับ
ไดมอนด์เฮด86ครับ
86 ล้านนะมีปากมีเสียงแล้วมีปากมีเสียงแล้วแบบไดมอนด์เฮด86 ล้านนับ3อุ้ยนานๆทีไดมอนด์เฮดเขาจะลุยนะฮะใครก็ได้แย่งเขาไปทีฮะ แย่งเขาไปทีฮะ86 ล้านไดมอนด์เฮดนับ4และขอแสดงความดีกับ
โคอี 87 ล้านครับ
นี่นะครับ87 ล้านโคอีบอกเซนบอกว่าไม่ไหวนะ บอลแค่นี้ยังน้อยไปหนู น้องหนู
JAK ไม่มีตังค์ครับ
JK
ไดมอนด์เฮด90ไดมอนด์เฮด90
ฮะ90 ล้านเฮ้ย จะทะลุแล้วนะจะทะลุ100 ล้านแล้วนะ90 ล้าน DMH นะ
โคอี 91
นับสามอะ91 ล้าน
เฮีย
โอโม่90
แต่มันสวย
โอ้ยเฮีย
โอ้โห
มันมาจากไหนวะไอ้สัส
สวยจริงแต่มันสวยจริง
นี่อูแต่คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากแล้วได้ป้ายทะเบียนญี่ปุ่นนะได้ไปเลยนะไม่มีเปลี่ยนทะเบียนเป็นอย่างอื่นนะฮะป้ายทะเบียนญี่ปุ่นเอาไปเลยนะฮะ
Diamond Head 100ครับ Diamond Head 100
โอ้ย
ที่นี่เอ๊ะเพชรก็บอกโอ้โหนี่ครับ
ใครจะไปต่อก็เอาไปเลยนะครับรถคันละ 100 ล้าน
มุ่งสู่ความยิ่งใหญ่
คุ้ม
นะฮะตลอดการนะ Diamond Head
ปล่อยจริงนะรอบ
100 ล้าน DMH นับสามอุ้ยร้อยพันปี
วันนี้ไอ้บังมันส่งรูปมึงมาให้กูด้วยมึงมองตูดสาวเหรอ
ปีไม่เคยเจอ DMH
มึงมองตูดสาวแล้วพี่
100 ล้าน
มองตูดสาวที่ไหน
มองมีรูปหลักฐาน มีรูปหลักฐาน
มันบอกว่าผมมองตูดสาว
มองจริงมึงมองจริงกูมีรูปหลักฐาน
ผมไม่ได้มองลุงผมมองรองเท้า
มึงให้กูเปิดไหมล่ะ
101 ล้าน
เห็นแล้วมันส่งให้ผมดูอ่ะผมมองรองเท้ามันบอกผมมองตูดสาว
เซนบอก บอล
อยากได้จริง
จักรพรรดินี่จักรพรรดิเนาะโคอี101 ล้านนับสี่นานๆจะเห็นโคอีแบบเนนมาสู้กันนะเพราะเขาไม่เคยมาประงานประมูลหลายหลายครั้งแล้วนะสามครั้งขั้นต่ำนะโคอี
ก็ได้ก็ได้
101 ล้าน
เอาไปเลย
นับสี่
100 ล้านอ่ะ
และขอแสดงความยินดีกับโคอีนะฮะมูลค่า101 ล้านโตโยต้า GR86 อันนี้ 2023 สำนัก Liberty Walk
Diamond Head 102 Diamond Head 102
โอ้ยเหี้ย
102โอ้
ไม่ยอมจริง
ไม่ยอมอ่ะ
ตัดไปอีก
สุดเอาให้สุด
102นับสามอะ
เพิ่มอีกหมื่นเป็นเจ้าของได้ครับ
เพิ่มอีกล้าน
เพิ่ม
นี่ไงไม่หมื่น
ล้าน
ไม่หมื่นอยู่แล้ว
ไม่เพิ่มหมื่น
เพิ่มอีกแสน
103.1อะ
มันมีเหี้ยอะไรดีคันนี้วะไอ้สัตว์
สาม
มีอะไรดีวะ
มันรวยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย103.2 อะ
แสนครับเพิ่มอีกแสน
103.3ดับเบิลเนสรับสาม
เพิ่มอีกแสน
103 103.4โคอีนับสาม
เพิ่มอีกแสนครับเพิ่มอีกแสน
103.5ดับเบิลเนสนับสาม103.6ดับเบิลเนสนับสี่
เพิ่มอีกแสนครับ
103.7โคอีนับสาม103.7โคอีนับสี่และขอเจ้าดี
เพิ่มอีกแสนเพิ่มอีกแสน
103.8ผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปสองรอบสองครั้งนี้นะ ไม่ประมูลละกลับได้เลยเพราะตังค์หมดแล้ว
เพิ่มอีกแสนครับ
103.9โคอีเอ้ย นับสามอะ
แสน
103 จุดโอเค104 ล้านดับเบิลเฮดนับสามอะ104 ล้านดับเบิลเฮดนับสี่ และขอแซวดีกับดับเบิลเฮดมูลค่า104 ล้าน
106 ล้านครับ
เป็นบอกเดี๋ยว106 ล้าน ขอเพิ่ม2 ล้านละกัน
สองเลยอ่ะ
สงสัยจะน่าจะหมดตูดแล้วล่ะบังบอลเอ๋ยเซนบอกนะ อันนี้เซนบอกเองนะ นับสาม
ให้มันไปเถอะ
เซนบอก106 ล้าน นับสี่ต้องจับกันจริงๆเหรอ บังบอลบอกรถคันนี้
เน้นเอาไปเลยเพื่อนตอนนี้
มันอยากได้มันมีเงินอยู่แล้วถ้ามันไม่มีเงินมันไม่ประมูลหรอก
และขอแสดงความยินดีกับ โคอิ มูลค่า106 ล้าน ครั้งนี้ ครั้งนี้
ถ้าฟีโดมาผมสู้อยู่
มือดีเมสจริงๆเหรอ และครั้งนี้
เพิ่มอีกแสน
โอ้โห
106.1แต่เมสพลิกกลับขึ้นมานามะนับสามโอ้โห106.1ดัมเนสนับสี่
มันดื้อจังอะ
และขอทำดีกับดัมเนส
ตัดใจไม่ได้บอล
106.1นับครั้งนี้ เต็น
นานๆหน่อยพี่นับนานๆหน่อยนับนานๆหน่อย
อย่าให้มัน
อย่าเพิ่งรีบจบครับ
ครั้งนี้
เอาเซนแนวแล้วเหรอเพื่อนไอเซน
10,000ก็นำได้ และครั้งนี้
เอาเซน
ร้อยเฮียได้จริง
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยเสีย
ห้าเป็นประมูล
เอ้ยหมด
ขอแสดงความยินดีกับได้
ปิดไว้ได้
เหมือนโดนโคอีปั่นราคา100 ล้านอ่ะไอ้เหี้ย
ปิดไปที่106,100,000 บาทฮะโอ้โห ยอด
2 ล้านเปล่า
สุดยอดเลข51แล้วโอนด้วยฮะทีซีเตรียมหยิบปืนจริงไหมฮะ น่าจะโอนไม่จริงฮะคิดว่า เฮ้ยมันวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วมันจับกันด้วย เยี่ยดิ
มีอยู่แล้ว
โอนด้วย
รวย
เอาเรื่องครับ
กวนไปแล้วนะบอล
เออโอนไปแล้วครับโอนไปแล้วครับ
แคสเปล่า
โอเคเข้าเรียบร้อยฮะโอ้โหรวยจริงเฮ้ยผมมองแต่มันเห็นผิดไปหมดเลยนะเนี่ยจากที่เขามานั่งดูมานั่งวิพากษ์วิจารณ์รถไปที่ไหนนะเขาเป็น ผ้าคีริ้วห่อขี้นะครับ เฮ้ย มองข้ามไม่ได้จริงๆนะ โอ้โหเอา
โอ้ยมึงยิงทำไมอ่ะไอ้ควาย
ทำไมเนี่ย
ปรับเป็นเฮดครับผม ก่อความไม่สงบในงาน
อ๋อตัวทีครับปืนเพื่อนผมมันขึ้นรังเพลิงครับตัวทีครับ
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับ1 ล้านครับผม เอาจริงด้วยเดี๋ยวหลังจบงานคุณต้องรออยู่ด้วย ครับผม
ครับ